จอมใจจักรพรรดิตอนที่ หนึ่งร้อยสิบหนึ่ง ตูอู ตูอูรับไม่ไหวกับการที่ ต้องซื้อผ้าไหมแดงมาใหม่ทุกๆปี เมื่อต้วนเนียนเปิดห่อผ้าออก เฟิงเหลยก็กวาดตามองลวกๆจากนั้นจึงแสยะยิ้ม หากท่านทั้งสองคิดจะเอาสินค้าขยะเก่าเก็บออกมาขายถูกๆ ก็ไม่ควรจะมาหาสำนักหอกระบี่หลิวซางของข้า คิดแล้วน่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจของพรรคกระยาจกมากกว่า ท่านผู้ดูแลยังไม่ทันจะดูให้ละเอียดเลยแน่ใจได้อย่างไรว่าสินค้าของข้าเป็นขยะต้วนไป๋เย่ไม่พอใจ และก็บอกว่าต้าฉู่เป็นดินแดนแห่งจรรยามารยาทแต่ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง เจ้ารีบไปเสียเถอะเฟิงเหลยโบกมือไล่ครั้นจะต่อปากต่อคำกับเขาอีก ต้นเนียนถือโอกาสคว้ากาน้ำชาที่อยู่ด้านข้างขึ้นมาเทน้ำใส่ห่อผ้า บังอาจ บ่าวอารักขาที่อยู่ด้านข้างเห็นดังนั้นก็คิดว่ากำลังหาเรื่องจึงตวาดลั่นดึงความสนใจจากเหล่าพ่อค้าอยู่โดยรอบจนพากันหันมามอง ต้นไป๋เย่พลันยิ้มและหันไปกล่าวกับเฟิง เหลยว่าตอนนี้ท่านผู้ดูแลจะยอมทำการค้ากับข้าได้หรือยัง เฟิงเหลยขมวดคิ้วเล็กน้อยก่อนจะกระโผลกกระเพกโน้มเข้าไปใกล้มือขวาลองลูบไล้เนื้อผ้า ฉับพลันก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าเนื้อผ้าให้สัมผัสเรียบลื่นนัก ไม่คล้ายแพรพรรณแต่กลับเหมือนหนังปลาเสียมากกว่า พอเห็นเขาสีหน้าพลันแปรเปลี่ยนเหล่าพ่อค้าที่อยู่รอบๆต่างก็ประหลาดใจพากันมาล้อมวงหมายจะชมเรื่องสนุกว่าเฟิงเหลยกลับบิดห่อผ้าทันทีจากนั้นเอื้อมมือไปกุมไม้เท้าก่อนจะเอ่ยเมื่อครู่เสียมารยาทแล้วไม่ทราบทั้งสองท่านยินดีจะไปสนทนากันที่สำนักหอกระบี่หลิวซางหรือไม่ ต้วนไป๋เย่พยักหน้าเอ่ยตอบว่าแน่นอน บ่าวอารักขาเองก็อ่านสถานการณ์ออกแม้จะไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ก็พอจะรู้ว่าในห่อผ้านั้นจะต้องมีของวิเศษอะไรอยู่เป็นแน่จะรีบลงไปตระเตรียมเกี๊ยวและพาพวกต้วนไป๋เย่กับเฟิงเหลยส่งกลับไปสำนักเหลือไว้เพียงกลุ่มพ่อค้าที่กำลังกระซิบกระซาบกันคาดเดาไปต่างๆนานาว่าแท้จริงแล้วเป็นของสิ่งใดกันที่สามารถทำให้รองหัวหน้าสำนักหอกระบี่หลิวซาง ตื่นตะลึงถึงเพียงนั้นได้ เกี้ยวเคลื่อนไปตามถนนและตรอกซอกซอยสุดท้ายก็ไปหยุดที่ปราสาทเขานอกเมืองแห่งหนึ่ง มองดูแล้วโอ่อ่าอลังการยิ่งทว่ากลับไม่มีป้ายชื่อคาดว่าน่าจะเป็นไปตามคำบอกเล่าก่อนหน้านี้ของฉู่เหยียน หลังจากที่ฉู่เซี่ยงตกต่ำที่นี่ก็สงบเงียบไร้ข่าวคราว เมื่อพาคนทั้งสองเข้ามาที่โถงใหญ่แล้วเฟิงเหลยก็กล่าวว่า ท่านทั้งสองโปรดรออยู่ที่นี่ดื่มชาสักถ้วยก่อนเดี๋ยวข้าไปเชิญท่านหัวหน้าสำนักมา ต้นไปเย่ผงกศีรษะผ่านไปครู่หนึ่งเหล่าข้ารับใช้ก็เรียงแถวกันมาส่งน้ำชาของว่าง เพียงแต่ด้านนี้เพิ่งจะยกถ้วยชาด้านนอกกลับมีเสียงฝีเท้าดังแว่วมาเสียแล้ว บุรุษเข้ามาในห้องอายุราวสามสิบกว่าปีคิ้วและดวงตาเรียวยาวใบหน้าขาวอย่างยิ่งขาวจนแทบไร้สีเลือด ท่านหัวหน้าสำนักต้นไปเย่ประสานหมัดคารวะปล่อยให้สองทั้งสองท่านรอนานแล้วเซียวเซียวเอ้อเอ่ยแต่เพราะในปราสาทเขามีธุระปะปังมากมายนักขออย่าได้ถือสาย่อมไม่ถือสาอยู่แล้วต้นไปเย่กล่าวก็เพียงสามารถบรรลุการค้ากันได้จะให้รอต่ออีกสักหน่อยก็ไม่มีปัญหา ต้นเนียนสองมือยกประเคนห่อผ้าเมื่อครู่เซียวเซียวเอ๋อได้ยินเรื่องมาจากเฟิงเหลยบ้างแล้วดังนั้นพอรับมาถือไว้ในมือก็ถือโอกาสเทน้ำชาในถ้วยลงไปในทันทีหลังจากลองสัมผัสเนื้อผ้าก็พลันปีติยินดีวิธีการถักทอวิจิตรพิสดารเช่นนี้ข้าน้อยไม่เคยเห็นมาก่อน ท่านหัวหน้าสำนักชมเกินไปแล้วต้นไปเย่เอ๋อแต่ต้องบอกก่อนว่าราคาของผ้าชนิดนี้ไม่ถูกเลย แน่นอนเซียวเซียวเอ๋อกล่าวเรื่องราคาเจรจากันได้เพียงแต่ไม่ทราบว่าท่านมีสินค้าอยู่ในมือจำนวนเท่าไหร่ต้นไปเย่เอ่ยเสื้อผ้าตัดเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่อยู่รอให้กวดตัวแล้วตัวผ้าเล่าเซียวเซียวเอ๋อถามอีก ต้นไปเย่ส่ายหัวคนเผ่าข้าขายแต่ชุดที่ตัดเสร็จแล้วคราวหนึ่งมากสุดไม่เกินหนึ่งร้อยตัวไม่ขายตัวผ้าและยิ่งไม่ถ่ายทอดเคล็ดวิธีการทอผ้าด้วย ไม่ว่าเรื่องใดล้วนเจรจากันได้จำเป็นอันใดจะต้องพูดเสียงหนักแน่นถึงเพียงนี้เซลเซลเอ๋อกล่าวทำการค้ายังจะกลัวทำเงินได้มากอีกหรือ ต้นไปเย่เอ๋ยนี่เป็นกฎที่สืบทอดต่อกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษข้าเพียงคนเดียวไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เซียวเซียวเอ๋อถามอีกว่า ท่านมาจากที่ใดในตงไห่ ต้วนไป๋เย่กล่าวตอบ เกาะเล็กไร้นามต่อยพูดออกมาท่านหัวหน้าสำนักก็คงไม่รู้จัก ไฉนพี่ท่านถึงต้องแข็งกร้าวนักเล่าจะเจรจาการค้าสำคัญที่สมานฉันท์กันจึงจะก่อเกิดทรัพย์ เฟิงเหลยอยู่ด้านข้างเอ่ยสนับสนุนไม่สู้พักอยู่ในสำนักหอกระบี่หลิวซางสักสองสามวันจะได้ค่อยๆเจรจากันต้นไปเย่ดึงดันอย่าว่าแต่อยู่ต่ออีกสองสามวันเลยต่อให้อยู่ต่ออีกสองสามปีสิ่งที่ข้าข้าจะขายให้ได้มีแค่เสื้อร้อยกว่าตัวนี้เท่านั้นอย่างน้อยก็จะได้ผูกสัมพันธ์ฉันมิตรเซียวเซียวเอ๋อกล่าวประจวบเหมาะกับที่ปราสาทเขาของเราเพิ่งได้สุราดีมาพอดีค่ำนี้ข้าน้อยจะจัดงานเลี้ยงขอเชิญท่านทั้งสองให้เกียรติมาร่วมงานด้วย ต้วนไปเย่ลังเลชั่วครู่จากนั้นจึงรับปากว่า ก็ได้ พักแขกไปพักผ่อนเซียวเซียวเอ๋อสั่งการบอกพวกข้ารับใช้ว่าให้ปรนนิบัติดูแลให้ดีด้วยล่ะ เฟิงเหลยขานรับแล้วนำคนทั้งสองไปยังเรือนรับรองแขกหลังหนึ่งหญิงรับใช้บ่าวไพร่ล้วนไม่ขาดแคลนกระทั่งนอกประตูยังมีทหารยามอยู่ไม่น้อยต้วนไปเย่นิ้วหน้านี่ท่านหัวหน้าสำนักต้องการจะกักบริเวณพวกเราทั้งสองคนอย่างนั้นเหรอ แขกผู้สูงส่งระแวงเกินไปแล้วเฟิงเหลยเอ่ยสำนักหอกระบี่หลิวซางเป็นสำนักยุทธในยุทธภพย่อมต้องมีจอมยุทธจำนวนมากแม้จะเฝ้าอยู่หน้าประตูแต่ก็ไม่มีทางละเมิดความเป็นส่วนตัวของทั้งสองท่านแน่นอนอย่าได้เก็บมาใส่ใจเลยต้นไปเย่กล่าวที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เอง อย่างนั้นท่านทั้งสองก็พักผ่อนเสียเถิดเฟิงเหลยทำความเคารพด้วยมือข้างเดียวจากนั้นค้ำไม้เท้าเดินจากไปหลังจากมองส่งเขาจนลับตาไปแล้วต้วนเนียนจึงเอ่ยดูท่าทางวรยุทธ์ไม่ต่ำต้อยเลยไม่ครู่เขาก็บอกแล้วว่าที่นี่เป็นสำนักยุทธแห่งหนึ่งในยุทธภพรองหัวหน้าจะอ่อนแอไปได้อย่างไรต้วนไปเย่รินชาใส่ถ้วยพวกที่เฝ้าอยู่หน้าประตูพวกนั้นนับว่าเป็นยอดฝีมือ หนนี้ถือว่าโชคดีไปต้นเนียนนั่งลงตรงข้ามเขาในเมื่อเป็นคนของฉูเซี่ยงย่อมต้องรู้ว่าภายภาคหน้าจะเกิดสงครามกลางทะเลขึ้น วันนี้พอมาเห็นแพรพรรณที่มีผิวสัมผัส ดังผิวปลาเดาว่าไม่ว่าจะต้องเสียเงินมากมายสักเท่าไรก็ต้องหาเคล็ดวิธีการทอผ้าให้ได้ ต้นไปเย่กล่าวเช่นนี้ก็ประจวบเหมาะพอดีเพียงแต่หน้าประตูมีคนอยู่ตั้งมากมายไม่สะดวกที่จะออกไปสอบลอบสืบอะไรยามค่ำคืนต้วนเนียนเอ่ย สำนักหอกระบี่หลิวซางก็ไม่นับว่าเล็กต่อให้คนแคว้นไปเซี่ยงกลุ่มนั้นถูกขังอยู่ที่นี่จริงๆกรงว่า เอ๊ะเกรงว่าจะได้หายไปเนาะเกรงว่าก็คงจะหาเจอไม่ได้ง่ายๆนะขอรับ ต้นไปเย่กล่าวหาเจอไม่ได้ง่ายๆแต่ใช่ว่าจะหาไม่เจอสถานที่ใช้ คุมขังคนย่อมต้องมีร่องรอยเผยออกมาบ้างคอยสังเกตสังกาให้ดีก็พอแล้วต้นเนียนพยักหน้าถือโอกาสเอื้อมมือไปหยิบของว่างขึ้นมากินทำท่าคล้ายจะพูดอะไรแต่ก็หยุดไปเสียก่อนต้นไปเย่เอ่ยมีอะไรจะพูดมาอย่างนั้นข้าก็ขอพูดออกมาเลยก็แล้วกันต้นเนียนกระแอมไอทำลำคอให้โล่งก่อนจะกระ <coughs> หลังจากจบสงครามตงไห่แล้วไม่ใช่หวังเหยี่ยก็สามารถแต่งงานได้แล้วหรอกหรือขอรับต้นไปเย่อืม ท่านอาสะใภ้จีนให้ข้าน้อยมาถามต้นเนียนเอ่ยผ้าไหมแดงในจวนเปื่อยยุ่ยไปหมดจนต้องสั่งมาเปลี่ยนใหม่หนนี้ยังจะปักลวดลายมังกรกับหงส์ด้วยทิ้งไปนานได้ทองสีก็จะซีดหมดแต่ถ้าไม่สั่งตัดเย็บเอาไว้ก่อนก็ไม่ได้อย่างไรเสียท่านยายจือจินก็อายุมากแล้วแต่ละปีรับงานแค่ไม่กี่ชิ้นต้องแย่งชิงกันต้นไปเย่มองหน้าเขาเงียบๆต้นเนียนถามด้วยท่าทีระมัดระวังอย่างนั้นให้สั่งทำเลยนะขอรับต้นไปเย่เงยหน้าดื่มชาจนหมดถ้วยในคราเดียวต้นเนียนพลันฟาดหมัดในใจดูท่าหนนี้จะได้เรื่องแล้ว เมื่อถึงยามจุดตะเกียงเซียวเซียวเอ๋อก็จัดงานเลี้ยงฉลองอีกทั้งยังมารับด้วยตัวเองอีกด้วยท่าทีเคารพนบนอบเป็นอย่างยิ่งยกจอกสุราคำนับร่ำน้ำจันทร์ไปหลายเที่ยวแม้บรรยากาศดีขึ้นมากแล้วแต่ต้วนไปเย่กลับยังคงยืนยันว่าจะขายเพียงชุดที่ตัดเสร็จแล้วเพราะเห็นเขาเป็นแบบนี้เซียวเซียวเอ๋อก็ไม่ได้บีบบังคับให้เจรจาเงื่อนไขอีกเมื่อสุราอาหารถูกยกออกไปแล้วก็เรียกให้สตรีขับลำนำและนางรำออกมาสร้างความครึกครื้นจวบจนล่วงสู่ยามเที่ยงคืนถึงได้เลิกรา ยังเป็นเฟิงเหลยที่ส่งทั้งสองกลับเรือนต้วนไปเย่กล่าวไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ถึงจะทำสัญญาวางเงินมัดจำกันหรือขอรับข้าได้ไปเอาสินค้ากลับมาให้ ไม่ต้องรีบร้อนเฟิงเหลยที่นั่งอยู่บนเก้าอี้รถเข็นเอ่ยพร้อมรอยยิ้มท่านทั้งสองท่านใส่ใจเพียงพำนักอยู่ในปราสาทเขานี้อย่างสบายใจเถอะท่านรองหัวหน้าพูดเช่นนี้ไม่ถูกนะขอรับต้นเนียนกล่าวพวกเรามาเพื่อทำการค้าไหนเลยมีเหตุผลให้รั้งอยู่ในสำนักหอกระบี่หลิวซางเช่นนี้ ว่าเฟิงเหลยกลับหมุนกายกลับหลังใช้มือสาวล้อรถเข็นจากไปเสียแล้วต้นเนียนคิดจะไล่ตามไปแต่ถูกต้นไปเย่ดึงเอาไว้ก่อนเข้าห้องกันเถอะ ต้นเนียนเหลมองทหารยามที่ยืนรายล้อมอยู่พร้อมกระบี่ในมือจากนั้นเข้าห้องด้วยท่าทีกับฟัดกับเฟียด ต้นไปเย่ปิดประตูห้องแล้วเอ่ยแสดงได้ไม่เลวนี่ต้นเนียนกล่าวตอบเรียนมาจากเสียวังเยียนะขอรับต้นไปเย่หลุดหัวเราะดูท่าทางเซียวเซียวเอ๋อตัดสินใจใช้วิธีกับเรียนพวกเราเพื่อจะได้เคล็ดวิธีการทอผ้าเสียแล้วสินับตั้งแต่คืนพรุ่งนี้เป็นต้นไปข้าจะลอบออกไปสืบข้างนอกเจ้ารั้งอยู่ที่นี่คอยพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ต้นเนียนพยักหน้า ขอรับ ทหารยามด้านนอกคอยฟังดูอยู่สักพักรู้สึกว่าคนทั้งสองนับว่าค่อนข้างสงบเสงี่ยมจึงลดความระมัดระวังลงไปต่างพากันไปยืนประจำตำแหน่งและเฝ้ายามต่อไปตลอดทั้งคืนเช้าวันรุ่งขึ้นภายในเรือนหลังเล็กยังคงเงียบสงบเซียวเซียวเอ๋อไม่ได้มาเฟิงเหลยเองก็ไม่ได้มาเช่นกันเมื่อล่วงเข้าสู่ยามดึกต้วนไปเย่ก็กระโจนข้ามยอดไม้อย่างเงียบเชียบออกจากเรือนเล็กไปท่ามกลางสายตานับสิบคู่ของทหารยามโดยที่ไม่มีผู้ใดทันสังเกต อาณาเขตของสำนักหอกระบี่หลิวซางครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่เพียงแค่เรือนรับรองแขกก็มีถึงสิบเจ็ดสิบแปดหลังแล้วยังไม่ต้องพูดถึงจวนปีกเรือนพำนักและห้องลับอีกนับไม่ถ้วนต้วนไปเย่ขึ้นไปอยู่บนที่สูงและกวาดตามองไปรอบๆก็เห็นว่ามีทหารยามพร้อมคบเพลิงอยู่ทั่วไปหมด อย่างนี้ไม่ว่าที่ใดก็ล้วนมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นที่คุมขังคนได้ทั้งนั้นหวังเยียมือสังหารของชีหนานร่อนลงมาอยู่ข้างกายเขาเป็นอย่างไรบ้างต้วนไปเย่ถามเมื่อวานข้าน้อยไปสืบมาแล้วรอบหนึ่งไม่พบว่ามีที่ไหนที่ขังคนแคว้นไปเสี่ยงเอาไว้เลยขอรับผู้ใต้บังคับบัญชากล่าวกระทั่งในคุกเองก็ยังว่างเปล่าฝุ่นเกาะหนาตั้งสองข้อนิ้วเลยทีเดียว คนของวังหลวงเล่าต้วนไปเย่ถามต่อก็ไม่พบอะไรเช่นกันขอรับผู้ใต้บังคับบัญชาเอ่ยส่วนคนของวังจุยอิงนั้นได้พบกันกลางทางหนหนึ่งดูท่าทางแล้วก็ไม่คล้ายว่าจะได้อะไรมาเหมือนกัน ต้วนไปเย่กล่าวหาต่อไปอย่าหยุดจนกว่าจะพบเบาะแส ผู้ใต้บังคับบัญชารับคำแล้วจากไปพอเงยหน้าเห็นท้องฟ้ากำลังจะสว่างต้วนไปเย่จึงกระโดดลงจากเนินสูงและกลับไปยังเรือนเล็กคืนที่สามและคืนที่สี่ก็ยังคงไม่ได้อะไรในคืนที่ห้า ต้นไปเย่มององครักษ์วังจุ้ยอิงที่กระโจนลงมาจากฟากฟ้าพลางเอ่ยถามเกาลัดอร่อยไหมองครักษ์เงาพลันส่งให้หนึ่งกำด้วยความกระตือรือร้นเติมน้ำตาลด้วยอร่อยมาก ต้นไปเย่แกะเกาลัดลูกหนึ่งได้ยินมาว่าหลายคืนมานี้พวกท่านเองก็ไม่ได้อยู่ว่างไปไม่ทราบไปสืบทราบอะไรมาบ้างองครักษ์ปัดเปลือกเกาลัดออกจากมือแล้วกระซิบข้างหูเขาสองสามประโยคต้นไปเย่หลุดหัวเราะขอบคุณมากไม่ต้องเกรงใจไปขอรับองครักษ์วังจุยอิงยิ้มหวานอย่างไรเสียพวกเราก็มากความสามารถมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอีกทั้งยังเป็นกันเองอีกด้วยคนของจวนชีหนานและองครักษ์เงาแห่งวังหลวงมองดูอยู่ไกลๆใจนึกอยากทุบตีเจ้าผู้นั้นสักยกทำไมถึงต้องมาชิงตัดหน้ากันทุกครั้งเลย ยามเที่ยงวันนี้ในสุดเฟิงเหลยก็ปรากฏตัวได้เสียทีเขานั่งเก้าอี้รถเข็นมาที่เรือนเล็กหลังนี้เพียงลำพังต้นเนียนนั่งยองบนม้าหินสีหน้าเย็นชาเฟิงเหลยยิ้มพลางเอ่ยแขกผู้สูงส่งโกรธเหรอต้นไปเย่ถามตกลงยอมปล่อยพวกเราไปเมื่อไหร่แขกผู้สูงส่งคล้ายว่ากำลังเข้าใจระผิดไปเสียแล้วเฟิงเหลยกล่าวเรื่องที่ท่านหัวหน้าสำนักสั่งการลงมาข้าน้อยได้แต่เพียงปฏิบัติตามแต่ไร้อำนาจจะเปลี่ยนแปลง เราสองพี่น้องมาที่ต้าฉูนี้เพียงหวังว่าจะขายสินค้าที่มีอยู่ในมือต้นไปเย่เอ่ยบัดนี้กลับต้องถูกกักบริเวณอยู่ในสำนักหอกระบี่หลิวซางที่แท้แล้วมีเหตุผลอันใดกันแน่ เมื่อครู่ข้าก็ได้พูดแล้วเป็นเรื่องที่ท่านหัวหน้าสำนักสั่งการลงมาเฟิงเหลยกล่าวช่วงนี้เขากำลังยุ่งกับธุระอื่นอยู่เกรงว่าจะยังไม่มีเวลามาตามที่เรือนรับรองผู้รู้กาลเทศะเป็นผู้มีปัญญาเลิศล้ำทั้งสองท่านควรทำตามคำของข้าก่อนหน้านี้พำนักอยู่ที่อย่างสบายใจจะดีกว่าต้นไปเย่ลองอย่างเชิงเช่นนั้นท่านรองหัวหน้าจะสามารถช่วยเอื้ออำนวยความสะดวกปล่อยพวกเราไปได้หรือไม่เฟยเหลิงได้ยินนั้นพลันหลุดหัวเราะแขกผู้สูงส่งสมกับเป็นคนต่างแดนจริงๆพูดจาตรงไปตรงมานักแต่หากท่านหัวหน้าสำนักได้ยินเข้าแล้วก็เกรงว่าชีวิตข้าคงถึงคราวจบสิ้นแล้ว ข้าคิดเสียว่าคิดเสียว่าข้าน้อยขอร้องท่านรองหัวหน้าเถอะต้นไปเย่เห็นท่าทางเขาคล้ายจะอ่อนลงจึงเอ่ยต่อหากสามารถหลบหนีไปได้อย่างราบรื่นวันหน้า ย่อมต้องตอบแทนอย่างคุ้มค่าเฟิงเหลยเหลือบตาขึ้นมองประเมินเขาอยู่ครึ่งต้นเนียนที่อยู่ด้านข้างรอบกังวลในใจกำลังรอฟังว่าเขาจะพูดอะไรทว่าเฟิงเหลยกลับโบกมือเรียกทหารอารักขามาเข็นรถเข็นออกจากเรือนรับรองไป ต้นเนียนกล่าวเจ้าจิ้งจอกเฒ่า ต้วนไป๋เย่แย้มยิ้มในเมื่อวันนี้มาแล้วแสดงว่ามีละครจะเล่นให้ดูแค่รอชมก็พอ ในห้องหนังสือเซียวเซียวเอ๋อวางหนังสือในมือลงก่อนจะถามยังไม่ยอมรับปากอีกหรือเฟิงเหลยส่ายหัวยังไม่ยอมขอรับเซียวเซียวเอ๋อส่งเสียงฮืออย่างเย็นชาสมกับที่มาจากบ้านนอกคอกนาดื้อด้านยิ่งนักหากจะเสียเวลาเช่นนี้ต่อไปก็ไม่ได้แล้วเฟิงเหลยเอ่ยไม่สู้มอบหมายให้ตู้อูจัดการจะเร็วเสียกว่าตู้อูเนาะให้ตู้อูยังจะเร็วเสียกว่าข้าต้องการผ้าพวกนี้จริงๆเซียวเซียวเอ๋อเตือนเขามอบให้ตูอูจัดการแล้วยังมีชีวิตเหลือรอดกลับมาหรือท่านหัวหน้าเพียงสั่งให้เก็บชีวิตไว้ก็พอเฟิงเหลยกล่าวอย่างไรเสียเจ้าสองคนนี้ก็แค่มีหน้าที่นำของมาขายอย่างเดียวไม่ได้เป็นช่างฝีมือขอเพียงบอกที่ตั้งของเกาะมาแต่โดยดีต่อให้ต้องตายไปแล้วจะเป็นอย่างไรได้ที่เจ้าพูดมาก็ถูกเซียวเซอครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะผงกศีรษะไปเรียกตูอูมา เฟิงเหลยประสานหมัดรับบัญชาจากนั้นหมุนกายออกจากห้องหนังสือไปตกเย็นต้นนิ้วต้นเนียนหิวจนท้องร้องบ่นอุบอิบการค้าก็ยังเจรจาไม่สำเร็จแถมข้าวยังไม่ให้กินอีกหรือต้นไปเย่ยิ้มพลางส่ายหัวเกรงว่าจะไม่ใช่แค่ไม่มีข้าวกินนะสิหืมต้นเนียนไม่เข้าใจ หวังเยียพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไรต้นไปเย่วางถ้วยชาในมือและมองดูบ่าวอารักขาและบริวารกลุ่มใหญ่ที่พากันกรูเข้าประตูมาบังอาจต้นเนียนพันระแวดระวังผุดลุกขึ้นมายืนเบื้องหน้าคอยคุ้มกันเขาพวกเจ้าคิดจะทำอะไรหัวหน้ากลุ่มเป็นชายวัยกลางคนเจาะคิ้วจมูกร้อยไปด้วยวงแหวนมองดูป่าเถื่อนดุร้าย ต้วนไปเยี่ยนิ้วหน้าเล็กน้อยนี่ท่านมีเจตนาอะไรกันแน่ไม่ต้องพูดมากตูอูโบกมือพาตัวสองคนนี้ไปบ่อพิษร้อยขา บ่าวอารักขาพันกุ้มรุมเข้ามาหลังจากถูกคนกลุ่มใหญ่จับล่ามโซ่แล้วตัวเนี่ยนึกสงสารตัวเองทำถึงขนาดนี้แล้วหากคนนี้หวังเยียยังไม่แต่งงานอีกมันจะคุ้มค่ากันไหมไหนบอกมาซิว่ามันจะคุ้มค่าไหมบ่อพิษร้อยขาเพียงยินชื่อนี้รู้ว่าไม่ใช่สถานที่ดีงามอะไรแน่ พอเดินโซซัดโซเซเข้ามาในป่าแล้วได้เห็นงูและแมลงตัวเกืองหลากสีสันหลายสายพันธุ์ ใบหน้าต้นเนียนพลันขาวซีดตวาดกองปล่อยข้านะต้นไปเย่กัดฟันกล่าวอย่างเกรี้ยวกราดนี่คือวิธีต้อนรับแขกของสำนักหอกระบี่หลิวซางอย่างนั้นเหรอ รู้ตัวดี รู้ตรูก็ดีแล้วเช่นนั้นก็รีบมอบสิ่งท่านหัวหน้าสำนักต้องการมาดีกว่าตูอูสะบัดแส้ในมือไม่ฉะนั้นเกรงว่าเจ้าจะไม่มีชีวิตรอดออกไปจากสำนักหอกระบี่หลิวซางแล้วจะไหวไหมนะ บนเนินสูงที่อยู่ห่างออกไปองครักษ์เงาวังจุยอิงรู้สึกเป็นกังวลชะเง้อมองคอยืดคอยาวพลางตรึกตรองดูว่าช่วยคนอย่างไรดีทว่ามือสังหารจวนชีหนานกลับไม่มีเวลามาใส่ใจกับตัวนำโชคแห่งยุทธภพเพราะกำลังยุ่งอยู่กับการกำชับองครักษ์เงาของวังหลวงว่าหากหวังเยียของพวกเราถูกเฆี่ยนขึ้นมาจริงๆก็ขอให้กราบทูลฝ่าบาทไปตามตรงทั้งหมด อย่าได้ตกหล่นยิ่งบรรยายให้โหดร้ายทารุณได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีหากบอกว่าอาการปางตายได้ก็จะดีที่สุดเพราะอย่างไรเสียต่อให้จวนชีหนานจะร่ำรวยกว่านี้ก็คงรับไม่ไหวกับการที่อาสะใภ้จินต้องซื้อเสื้อผ้าไหมแดงมาเปลี่ยนใหม่ทุกปีดังนั้นรีบเอามาใช้งานให้ได้โดยไวจึงจะดี ตอน